คี ทำไมลูกถึงทำกับแม่แบบนี้รู้ตัวหรือเปล่า ว่าถ้าแม่แจ้งความเรื่องมันจะบานปลายไปถึงขนาดไหน
คุณแม่ไม่กล้าแจ้งความหรอกครับ ถ้าคุณแม่ทำแบบนั้น เรื่องที่คนของคุณแม่จ้างคนมาให้การเท็จเรื่องไฟไหม้ มันก็จะพลอยแดงไปด้วย
ลูกก็เลยมาแบล็กเมลแม่อย่างนั้นเหรอ
ผมไม่ได้ทำ
คุณมาเอาเงินเองแบบเนี้ย ยังจะบอกว่าคุณไม่ได้ทำอีกเหรอ
มีคนส่งข้อความมาหาผม แล้วก็โทรมา
เฮ้ยลุงมาแล้ว ลุงคะลุง ลุงเป็นคนจุดไฟจริงเหรอคะ
คือผมทำเองครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
คุณคือใคร
คุณไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้าอยากรู้ความจริง ก็ตามสถานที่และเวลาที่ส่งไปให้ก็พอ
ที่ผมมาที่นี่ก็เพราะว่าผมอยากรู้ความจริง แล้วก็เหมือนว่าคนปริศนาเนี่ย จะไม่ได้โกหกด้วย
แม่ก็แค่เล่นตามเกมอยากรู้ว่ามันเป็นใคร มันยังจะมานัดให้ลูกมาที่นี่
แล้วเรื่องคลิปที่ผมเห็นเหรอครับ คุณแม่จะว่ายังไง ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง คุณแม่ก็คงไม่เอาเงินขนาดนี้มาเสี่ยงหรอกจริงไหมครับ
เรียบร้อยแล้วเจ๊ ขอบใจ
คุณแม่ครับ คุณแม่จะให้เรื่องมันจบแบบนี้จริงๆเหรอครับ
แล้วคีจะเอาอะไรกับแม่อีก แม่จำเป็นต้องรักษาชื่อเสียงของบริษัท แค่ทุกวันนี้บริษัทก็จะไม่เหลือเครดิตอะไรอยู่แล้วนะคี
แสดงว่าที่ผ่านมาเวลาที่บริษัทมีปัญหาเนี่ย แม่ก็ใช้วิธีปัดความรับผิดชอบแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
อะไรที่มันเป็นประโยชน์ของบริษัทแม่ก็ต้องทำ อีกหน่อยบริษัทนี้ก็ต้องเป็นของลูก ทุกอย่างที่แม่ทำไปก็เพื่ออนาคตของคีอนาคตของเรานะลูก
ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ